อ่ะมาพูดถึงเรื่องขุดแร่แล้วนะครับผมขออนุญาต แร่ยาวๆเลยนะตอนนี้ เปิดมาเป็นไง400กว่าเห็นไหมมันหมดตลอดไล่ไปทีละเรื่องก่อนเหตุผลก่อนแร่เนี่ย ถามเพื่อนๆก่อนแร่เนี่ย มันหมดทุกอันไหม ไม่ใครดูผมป้าในไลฟ์วันพฤหัสได้ดูไหมวันพฤหัสผมพูดเรื่องแร่แบบประมาณ2ชั่วโมงอะแต่แร่ที่มันหมดเนี่ย มันหมดเฉพาะบางชิ้นแร่ upgrading metal ก็ไม่ได้หมดเป็นแสนถูกไหม Muspellium 2ล้านกว่าอันดับแรกแบ่งประเภทแรกก่อนเอาหลักๆนะไอ้ silver gold iron ผมไม่ไปพูดถึงแล้วกันนะครับ base ore อะไรเงี้ย gold ore silver ช่างมันแล้วกันอันนี้เอาแร่แบบประเภทหลักๆมีอะไรบ้างครับ มี ออฟแมวถูกไหมออฟแมวคืออะไรครับ Muspel 2อัปเกรดก็คืออัปเกรดแหละ3 refine refine ก็คือตีบวกก็คือพวก coal ore ถูกไหม rough ori rough elu Bradium แต่แร่ที่มันหมดตลาดในตอนนี้มีแค่ชนิดเดียวถูกไหมที่หมดก็คือ coal ore หมดตลอดหมดรวมหมด all day all night coal ore เอาไปตีบวกแต่สังเกตในตลาดดูมันก็จะแปรผันตรงกันกับ coal ore นั่นก็คือ Bradium นะครับมันก็จะหายไปเยอะด้วยเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยถ้าดูในตลาดเนี่ยเราก็จะพอคาดเดาตลาดคาดเดาแนวโน้มได้ว่าคนกำลังทำอะไรกันอยู่อย่าง Bradium เนี่ย 9,700 rough ori 37,000 rough elu 71,000ก็แปลว่าตอนนี้คนตีประดับซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับทีนี้แต่ก่อนเนี่ยก่อนปรับการ์ดเทมกับหลังการ์ดเทมมาเนี่ยสถานการณ์ coal ore ไม่เคยเกิดขึ้นผมเล่นตัวนี้มาเล่นเกมนี้มาก็ประมาณ6เดือนถูกไหม160วันก็ประมาณเกือบๆ6เดือนอะ ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนตั้งแต่เล่นมานะไม่ว่าจะอีเวนต์ไหนๆก็ตามนะริโมรุต่างๆนานาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบ coal ore แบบกระจุยขนาดนี้มาก่อนนะแบบ เกลี้ยงอะเกลี้ยงแบบโอ้โหวางเป็นหมดวางเป็นหมดอะเกิดเหตุการณ์อะไรมันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนปรับกับหลังปรับอะไรที่เปลี่ยนไปขุดแร่นะครับ ขุดแร่เนี่ยถามว่ายังไงก็ต้องได้แร่ถูกไหมขุดแร่มันคงไม่ใช่ไม่ได้แร่ ยังก็ต้องได้แร่สสารในโลกใบนี้มันไม่หายไปไหนถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ย ขุดแร่นะครับมันก็ต้องได้แร่อยู่ดีแต่มันได้แร่อะไรแทนล่ะ เราก็ต้องมานั่งหาคำตอบใช่ไหม คือมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยขุดแร่แล้วแร่หายระเหิดนะครับมันก็ยังได้แร่อยู่แต่มันคืออะไรแทนแล้วทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคนเปลี่ยนพฤติกรรมเหรอสังเกตดูก่อนปรับหลังปรับจากตารางที่ผมเอามา วันพฤหัสที่มาโชว์ให้เพื่อนๆดูอัตราส่วนแร่เอาแค่3อย่างนะอัปเกรด Muspel กับ coal ore นะเอาแค่3อย่างแล้วกันผมขี้เกียจไปพูดอย่างอื่นมันจะเยอะเกินไปนะ gold silver เนี่ยมันไม่ได้เป็นนัยสำคัญนั้นผมแบ่งเป็น3อย่างก็คือ ออฟแมว Muspel อัปเกรด อัปเกรด refine คือ coal ore ก่อนปรับ patch เนี่ย Muspellium 1อัปเกรด1 coal ore 1อัตราส่วนตอนก่อนเนี่ยมันจะได้ 1 1 1 1 เท่ากัน แต่พอหลังปรับการ์ดเฮมมานะครับ กลายเป็นว่านะครับ coal ore ได้น้อยลงไปเยอะมาก แต่ถามว่าได้น้อยลงไปเนี่ยแล้วอะไรได้ขึ้นมาแทน ใช่ไหมอย่างที่บอกไปสสารบนโลกใบนี้มันไม่มีวันสูญหาย สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาครับคือ Muspellium ครับ Muspellium เนี่ยสังเกตได้เลยครับมันได้เยอะขึ้นมาก่อนปรับ patch การ์ดเฮมอะเยอะขึ้นมาเยอะมาก สังเกตดูได้จากอะไรครับพี่ได้จากอันนี้ครับย้อนหลังขึ้นไป 30 วันเกตดูครับกราฟเป็นไงครับ เป็นตัว V ไม่ใช่ V ธรรมดานะ เป็น V แบบป้านอะ V ป้านนี่คือแบบดู coal ore ย้อนหลัง 30 วันนะ แล้วผมว่านะ ต่อให้ 60 วันเลย coal ore 60 วันอะกราฟอะก็อย่างนี้ชันเลยครับ ตรงนี้คือชันแนว 60 วันด้วยอ่ะผมให้เลยตั้งแต่เกมเปิดมาเลยเอานะครับ coal ore แพงมากในรอบหลาย ๆ เดือนเลยอะครับ ถ้าพูดถึงหุ้นเนี่ย ก็ตอนนี้คือสวยเลยอะแล้วก็จะขึ้นไปอีก ผมบอกได้เลย แล้วไปเทียบกับ Muspel ครับ เห็นอะไรไหมครับ ย้อนหลัง 7 วัน ย้อนหลัง 30 วันเป็นไงครับ สวนทางครับ กราฟเป็นตัว U ครับ เป็นตัว V คว่ำมันก็แปลว่าอะไร แปลว่าคนเลิกทำออฟแมวเหรอ ผมว่าไม่ คนอาจจะเลิกทำออฟแมวไปบ้างนะ แต่ผมว่ามันไม่ได้เป็นทำให้เหตุผลมันเป็นอย่างนี้นะ แต่ผมว่าหลักๆเลยคือแร่อัตราส่วนเนี่ย Muspel ได้เยอะกว่าเดิมเยอะครับ แล้วไปดูแร่อัปเกรดครับ แร่อัปเกรดเนี่ยมันก็จะแบบ สวิงสวิงคือมันเหมือนเดิม อ่ะอัปเกรดเนี่ยผมว่าได้เท่าเดิมนะ จากสถิติในวันพฤหัสที่ผมเปิดให้ดูนะ อัปเกรดเนี่ยเกือบเกือบเดิมเลย ก็ไม่ได้เป็นนัยสำคัญไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันแซกซิกแซกซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกเซิร์ฟอะ ทุกเซิร์ฟเลยเพื่อนๆเราไปดูย้อนหลัง30วัน7วันอะกราฟน่าจะเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกเซิร์ฟว่าทุกเซิร์ฟเลยแหละ เออแต่ยกเว้นโอดินนะดูไม่ได้นะตลาดกลางแต่เซิร์ฟเพื่อนกราฟเป็นเหมือนกันหมดแล้วผมถามเพื่อนๆแล้วอะ coal ore นะครับ สำหรับ แนวทาง ถ้าผมเป็นเพื่อนๆนะ คือผมจะขุดเลยอะ เนี่ยแร่เลเวล1มาได้ coal ore นะเรารู้เลยไหม coal ore ที่เดือด ผมจะเอาตั้งแต่ coal ore 1 coal ore 2 coal ore 3 1เนี่ยที่เลเวล1 2ที่เลเวล5แล้วก็3ที่เลเวล8มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากแต่ก่อนที่ขุด 1 4 7 8ป่ะจำไม่ได้แล้วเออแต่ตอนนี้ถ้าเราดูจากตลาดอะ มันไม่ได้อย่างนั้นแล้วนะครับเออเน้น coal ore เป็นหลักเพราะว่ามันขึ้นเยอะที่สุดแล้ว และอนาคตผมบอกเลยนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ269ของเพื่อนๆเซิร์ฟเพื่อนๆผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ แต่ผมบอกเลยเซิร์ฟอโย ขึ้นอีกแน่นอนนะครับ น่าจะไปจบที่ประมาณผมว่า 300 กว่าๆเผลอๆอาจจะมี 400 ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ เป็นอย่างนี้คืออะไรครับพี่ เป็นอย่างนี้ก็คือว่า patch การ์ดเฮมอะ มาเนี่ยมันไป copy paste patch ของไต้หวันมาด้วย แล้วมันก็ปิด patch ไว้ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย คือของเรามันยังไม่พร้อมที่มันจะเป็นอย่างนี้ ไม่พร้อมเป็นอย่างนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ของไต้หวันมันมีอะไรมาครับ มันมีการลดมา การลดมันคืออะไร มันคือการกันลดจากตีบวก4ให้ไม่เหลือบวก3พอเหลือ4ไปเหลือ3เนี่ย แปลว่าคุณก็ต้องตีบวก3ไปบวก4ก็แปลว่าคุณต้องใช้ coal ore กับแบเดียมโอลิหรืออีลูเพื่อมาตีงัดจาก 3 ไปเป็น 4 และตอนนี้มันก็ถึงจุดที่คนน่ะออฟแมวแบบ awake สัก 2 แล้วส่วนใหญ่ผมว่าออฟแมวน่าจะ 2 กันแล้วนะ 2 3 แล้วอะไรเงี้ย 1 2 3 อ่ะ status หลักเราน่าจะประมาณ 400-500 กันแล้วพอ status ถึงตอนนี้เปิดมา 5 เดือน 6 เดือนคนมาออฟแมวกันแล้วอัปเกรด awake 3 awake 4 กันแล้วออฟแมว awake 2 3 แล้วคนก็อาจจะแบบหันมาเปลี่ยนประดับกันใช่ไหมที่เราคุยกันไปวันพฤหัสเพราะว่าของที่ทำประดับฟ้าแพงไงเนี่ย 1,580 Osiris Heart ที่ทำประดับ 426 Moonlight Heart ใช่ไหมหัวใจของ Moonlight 979 หมดตลาดด้วยมี 200 กว่าอันเนี้ยใช้ค้าประดับฟ้า Index Strength ถูกไหมครับวิทด้วยฉะนั้นเนี่ย มันยังไม่ควรเอาเข้ามาเอาพูดตรงๆเลยคือยังไม่ควรที่จะ nerf ขุดแร่ให้กลายเป็นว่า coal ore ได้น้อยลงแบบกระจายขนาดนี้เป็นผมนะครับดองผมจะดองแค่ coal ore เลยขุดได้ coal ore ตอนนี้ยังไม่ต้องขายเก็บไว้ก่อนอาทิตย์หน้าผมว่ามีขึ้นแน่นอนจำมาพูดผมไว้เลยให้มันเกมเฮี้ยนไปเลย ให้มันเฮี้ยนให้มันเจี้ยนนะครับก็คือไม่ต้องมีแร่ไปใช้เลยครับ coal ore ไม่ต้องไปมีนะครับให้มันเจ๊งกันไปเลยครับตลาดพัง ไปเลย coal ore เพราะตอนนี้ตลาด coal ore ก็เละอยู่แล้วอะครับราคาตอนนี้ บอกตรงว่ายังไม่สุกงอมสินค้าประเภทตีบวก นะครับมันไม่ควรจะได้น้อยที่สุดพูดตรงๆเลยนะ ถ้ากางภาพให้ดูผมชี้ให้เห็นชัดกว่าเดิมอีกนิดนึงนะเผื่อเพื่อนๆอาจจะยังไม่ชัดแจ้งกราฟไม่ใช่พี่กราฟไม่เอาไม่ดูไม่อะไรแล้วเดี๋ยวผมชี้มาออกกราฟให้ดูอีกทีเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกเปอร์เซ็นต์ในการอัปเกรดเปอร์เซ็นต์ในการออฟแมว อันไหนแย่ที่สุดครับถามเพื่อนๆออฟแมวอะ เลเวล10ง่ายไหมออฟแมวเลเวล10กับตีบวก12อะไรยากกันเอาแค่นี้ก็พอแล้วก็รู้แล้วแหละว่าอะไรยากกว่าเพราะมันตันที่12ตีบวกกับออฟแมวตันที่10อัปเกรด100สายฟรีทำได้ทุกคน269พันกว่าก้อน 2,000 ก้อนมันใช้เท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้ผมคิดให้ดูอ่ะมันใช้ทีนึงอ่ะสมมติประดับฟ้า3ไป4ใช้8ก้อนเนี่ย8คูณ5 coal ore คลิกละ40ก้อน coal ore คลิกละ40ก้อนติดไม่ติดก็ไม่รู้คนนึงอย่างน้อยๆต้องมีสัก5คลิก40คูณ5ไป200แล้ว200 coal ore แล้ว 1,000 หาร200อ่ะ เอาสัก 1,000 ก้อน coal ore เงี้ยหาร200เข้าไปอ่ะ โอ้5คน5คลิกก็รอไป1,000ก้อนแล้วอ่ะ5คนคนละ5คลิก1,000ก้อนแล้วมันจะไปเหลืออะไรล่ะครับคร่าวๆนะคิดเป็นตัวเลขให้ดูสมมตินะสมมติเพื่อนๆดองไว้สัก10,000ก้อนได้ปะไหวไหม10,000ก้อนราคาตอนนี้250ได้2.5 ล้าน10,000ก้อนเพื่อนๆดองไว้10,000ก้อนผมตีเป็นตัวเลขให้ดูเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพพี่ดองคืออะไร10,000คูณ สักผมว่าน่าจะขึ้นไปสัก3เอา300ก็ได้ผมว่า350ด้วยต้องมี400ต้องมาแน่ๆ300นี่แบบ basic เลยนะผมว่า300เนี่ยถึงแน่นอน3ล้านเมื่อกี้เท่าไหร่นะ2.5 ล้านแค่คุณมี10,000ก้อนคุณขายไปที่300เนี่ย คุณก็กำไรเท่าไหร่แล้วครับ500,000แล้วแต่ไม่รู้จะได้10,000ก้อนมาแล้วนี่ยกตัวอย่างเฉยนะให้มันหายไปจากตลาดเลย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม